อันตรายจากการใช้สารเสพติด สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนยังคงมีความรุนแรงต่อเนื่อง กลุ่มขบวนการยาเสพติดมีความพยายามลักลอบนำยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่ประเทศไทยในทุกๆด้าน ยังมีวัยรุ่น เยาวชน และประชาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจำนวนมากที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยไม่ทราบผลกระทบที่จะตามมา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ผลกระทบของยาเสพติดไปพร้อมกันค่ะ ผลต่อระบบประสาทและสมอง ยาเสพติดทำลายระบบประสาทและสมอง ทำให้ผู้เสพมีภาวะสมองเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย และเป็นโรคจิตจากการใช้สารเสพติด ก่อให้เกิดการเสียบุคลิกภาพ สูญเสียตัวตน ขาดความสนใจในตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะ ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย การใช้สารเสพติดเป็นบ่อเกิดของปัญหาครอบครัวแตกแยก ญาติพี่น้องไม่เหลียวแล ไม่มีทรัพย์สิน ทำงานไม่ได้ ไม่เป็นที่ไว้วางใจของบุคคลทั่วไป ทำให้เกิดภัยต่อบุตร ภรรยา ญาติพี่น้อง และคนในครอบครัว ปัจจุบัน รัฐบาลมีโครงการส่งเสริมการบำบัดเพื่อเลิกสิ่งเสพติด หากท่านต้องการเข้ารับการบำบัด สามารถกระทำได้ดังนี้ 1. เชื่อมั่นในตนเองว่าท่านสามารถทำได้ 2. มองหาบุคคล หรือกลุ่มคน หรือผู้นำชุมชนที่ท่านไว้วางใจ เพื่อพาท่านเข้ารับการบำบัดและเป็นกำลังใจให้ท่าน 3. เข้ารับคำปรึกษาและการดูแลในสถานพยาบาลที่ร่วมโครงการของรัฐบาล เมื่อท่านเข้ารับการบำบัดในโรงพยาบาลของรัฐ จะไม่มีค่าใช้จ่าย มีการช่วยเหลือติดตามหลังการบำบัดรักษา ไม่เสียประวัติ ไม่ลงบันทึกอาชญากรรม และจะได้รับการส่งเสริมอาชีพภายหลังบำบัดเสร็จสิ้น หากท่านหรือบุคคลใกล้ชิดของท่านต้องการเข้ารับการบำบัด กรุณาติดต่อสำนักงาน ปปส. โทร 1386 หรือติดต่อสถานพยาบาลของรัฐที่เข้าร่วมโครงการ หรือติดต่อผู้นำชุมชนเพื่อเข้ารับการบำบัดค่ะ